สวัสดีครับจากร้าน OBD SHOP นะครับวันนี้ลูกค้าขับรถ TOYOTA YARIS ปี 2018 นะครับ เข้ามาติดตั้งเกจ CAG OFA นะครับ เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวนี้นะครับ เพื่อใช้ดูค่าต่างๆของรถนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้เลยนะครับลูกค้าติดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมาสตาร์ทรถกัน หน้าจอก็จะขึ้นมาให้เลยนะครับ นี่นะครับ หน้าจอจะติดขึ้นมาให้เมื่อเราสตาร์ทรถนะครับเนี่ยนะครับ บอกค่าต่างๆได้ครบนะครับ พอร์ตของ TOYOTA YARIS จะอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ เนี่ยเสียบปลั๊กนะครับ แล้วเก็บสายขึ้นมาได้เลย ไม่ต้องตัดต่อท่อนะครับ แล้วก็ลากขึ้นมาลูกค้าเลือกตำแหน่งวางตรงนี้นะครับ วางไปตรงนี้นะครับ นี่นะครับ หน้าจอสวยงามมากนะครับ CAG OFA ตัวนี้นะครับ หน้าจอคมชัดมากนะครับ เนี่ยนะครับ สามารถที่จะ เปลี่ยนค่าหน้าจอได้นะครับเนี่ยครับ กดปุ่มนี้นะครับ เป็นทัชสกรีนนะครับ เนี่ย นะครับ เปลี่ยนได้เลยนะครับ หน้าจอที่2นะมี3นะครับ เนี่ย รูปแบบหน้าจอสวยงามมากนะครับ เกจจะ smooth มากนะครับนี่นะครับ smooth มากเลยนะครับ ติดตั้งไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ไปตามเท้าเลยนะครับ เนี่ยนะครับ เปลี่ยนหน้าจอได้นะครับ เปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรได้หมดนะครับ ลูกเล่น เยอะมากนะครับ เป็นจอทัชสกรีนนะครับ ปุ่มเนี่ยครับนะครับ เปลี่ยนหน้าจอได้นะครับ เป็นทัชสกรีนอยากเอาเท่าไหร่นะครับ ดูค่าต่างๆได้ครบนะครับ ของรถนะครับ ทั้งหม้อน้ำนะครับ วัดรอบเครื่องยนต์ความเร็วนะครับ แบตเตอรี่นะครับ ตั้งตรงตั้งเตือนได้ สแกนโค้ดลบโค้ดได้นะครับเนี่ยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ สั่งซื้อไปติดตั้งใช้งานกับรถของท่านนะครับ สอบถามรายละเอียดมาได้ที่ร้าน OBD SHOP นะครับ หมายเลข 0899695708 นะครับ สินค้ามีพร้อมจัดส่งนะครับ รับประกัน 1 ปีเต็มนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ